สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะ จำหน่ายล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์มียางใหม่ด้วยนะคะ พี่ๆสนใจเป็นยางเบอร์อะไร แม็กพร้อมยางรุ่นไหน สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทางร้านมีสินค้านะคะ เดี๋ยวพาไปชมแล้วก็ยินดีแจ้งราคาเลยค่ะ ลูกค้าค่ะนะคะ อัปเดตสินค้ากันหน่อยว่าวันนี้มีอะไรเข้าใหม่บ้างนะคะ ทั้งแถบซ้ายมือของเราก็จะเป็นล้อฟอร์ดนะคะ ชุดโปร ยังมีสินค้าให้ลูกค้าได้เลือกหลายชุดเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอบ 16 17 18 ขอบ 20 พี่ๆที่ใช้ฟอร์ดนะคะขับเดิมเน้นใช้งานถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วมานะคะ ทางร้านมีสินค้าพร้อมให้บริการเลยแล้วจัดโปรราคาดีมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่ใช้ฟอร์ดเนาะนะคะ ล้อเก่านะคะล้อเก่านำมาแลกซื้อล้อใหม่ขนาดเดียวกันจ่ายเพียง 16,000 บาทเท่านั้นพี่ๆมีสินค้าให้เลือกหลายชุดนะคะเป็นโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านเนาะสำหรับใช้ฟอร์ดนะคือแนะนำเลยร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรมาไม่ถูกหาไม่เจอลูกค้าคลิก ที่หน้าโปรไฟล์นะคะแล้วก็ขอ location ทางช่องทางข้อความเนาะ inbox ได้เลยนะคะมีช่องทางการติดต่อคือข้อความหรือจะลิงก์เพจนะคะใต้โพสต์ใต้อะไรน้องก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เป็นประจำนะพี่ๆสามารถลองเลื่อนๆคลิกๆดูนะคะลูกค้าค่ะเราก็จะติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายมากขึ้นถ้าเกิดว่าพี่ๆชมมาชมไลฟ์สดแล้วนะคะอยากจะได้สินค้าเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เราอัปเดตผ่านหน้าเพจก็ได้เลยลูกค้าค่ะนะ แล้วก็จะมาอัปเดตเนาะสินค้าซึ่งเป็นยางใหม่ล็อกโคค่ะ265 60 R18 ล็อกโค AT Grandtech AT 25นะคะ จัดโปรในราคาพิเศษให้ลูกค้าเนาะอย่างที่เมื่อวันก่อนได้มีสินค้าเข้าไปมีราคาพิเศษปกตินะ 19,000 นะพี่ๆนะตอนนี้พิเศษยิ่งกว่านั้นอีกนะคะแต่ราคาเนี่ยคือทักมาหลังบ้านได้เลยตอนนี้มีลูกค้ามาติดตั้งแล้วนะพี่ๆค่ะนะล็อกโคจะเป็น AT ตัวหนังสือสีขาวแบบนี้เลยนะคะที่เห็นสีฟ้าจะเป็นฟิล์มนะคะฟิล์มเคลือบเดี๋ยวใช้งานไปโดนน้ำโดนอะไรก็หลุดออกนะพี่นะคะตัวนี้จะเป็นยางใหม่ค่ะสเปคเดียวกับที่ติดมากับล็อกโคเลยไม่ใช่ล็อกโคก็สามารถใส่ได้เนาะใส่ล้อขอบ18ก็ดีนะคะแม็กแต่งล้อแต่งล้อเดิมก็ได้ อยากจะเปลี่ยนแนวใช้ AT รุ่นนี้เนาะตอนนี้ช่วงหน้าฝนหน้าอะไรเผื่อจะลุยไปต่างจังหวัดออกแคมปิ้งออกค่ายอะไรก็ว่ากันไปเนาะพี่เนาะนะคะตัวนี้อยู่ที่ 19,000 บาทนะคะถ้าเป็นราคาพิเศษก็ทักหลังบ้านมาเลยนะคะบอกไว้เลยว่าตามชมไลฟ์สดอยู่เป็นประจำนะคะราคาพิเศษที่น้องแจ้งนะคะสกิดมาได้เลยเนาะ ยังอยู่ไหมขอโทษทีนะคะเน็ตสะดุดนิดนึงลูกค้าขานะคะแล้วลูกค้าสนใจเป็นตัวไหนเพิ่มเติมอีกนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวน้องพาไปชมสินค้าเนาะไม่ได้เจอกันหลายวันเลยพี่ๆขานะคะเมื่อวานร้านหยุด ร้านจะหยุดทุกวันพุธเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นะลูกค้าขา ไม่ได้เจอกันวันหนึ่งคิดถึงไหมพี่ๆเนาะน้องน่ะคิดถึงลูกค้ามากนะคะ เนาะคิดถึงลูกค้ามากค่ะอยากเจอนะคะวันนี้ก็เลยมาแต่เช้าเลยนะมาดักลูกค้าแต่เช้าเลยอ่ะแล้วก็จะมีนะคะลูกค้าถามก่อนที่จะหยุดไปเนาะมันจะมี GR Sport นะคะมีเข้าแล้วลูกค้ามีเข้าแล้วนะคะ Max GR Sport บวกกับยาง 225 70 R17 เนาะใส่ Vigo Revo ตัวเตี้ยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมแล้วก็อัปเดตแถวนี้สักนิดนึงนะคะจะมี ที่ตอนนี้ที่เหลือ1ชุดก็คือ Revo ตัวเตี้ยขอบ 16 นะคะที่เป็นรุ่น standard เนาะตัวนี้อยู่ที่ 15,500 บาทมีชุดเดียวแล้วพี่ๆนะคะปกติเนี้ยแถวเนี้ยของเขาเลยนะคะเหลือชุดเดียวอยู่ที่ 15,500 บาทเอาของเก่าของเดิมมาหัก turn เป็นส่วนลดได้นะลูกค้าขานะพี่ๆนี่สัปดาห์ใหม่มากๆเลย2324ค่ะไหนดูยางสิยางใหม่ไหมครับใหม่มากๆเลยนะคะใส่กระบะตัวเตี้ยวีโก้รีโวได้ทุกรุ่นเลยนะคะใช้งานเชิงพาณิชย์คือได้ดีเยี่ยมรับน้ำหนักก็คือ2ตันนี่คือได้แน่นอนลูกค้าขานะคะตัวนี้มี1ชุดแข็งแรงทนทานรักษาง่ายนะสำหรับล้อเดิมสเปคศูนย์รุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่น standard ของเขาเลยนะคะแล้วก็ ข้างกัน อยู่นี้จะเป็นล้ออีซูตัวเตี้ยขอบ16พี่ๆขานะคะตัวนี้ลูกค้านะคะจะใช้เงินที่ 14,000 บาทถ้าเกิดว่าเอาของลูกค้าเอาของเก่าเนาะเป็นล้อแม็กนะคะเป็นแม็กเหมือนกันถึงรอบเป็นยางแล้วเอามาแลกมา turn จะจ่ายเพียง 14,000 บาทพี่ๆค่ะยางปี 2024 นะจะเป็นยางคู่ตัว Bridgestone ถ้าฝั่งอีซูนะยางที่ติดมาจะเป็น Bridgestone ยี่ห้อเดียวลูกค้านะคะทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูงเลยนะตัวนี้จะอยู่ที่ 14,000 บาทรวม turn แม็กเดิม215 70 R16 ค่ะสเปคยางที่ติดมาถ้าเป็นโตโยต้าจะเป็นซีรีส์65ลูกค้าจะเป็น215 65 R16 เนาะประมาณนี้ค่ะส่วนยางใหม่นะคะเราก็มี ลูกค้าบอกว่าพี่เปลี่ยนไปแล้วนะคะแม็กรุ่นนี้เลยแต่ว่า อยากได้เฉพาะยางหรือของพี่นะคะ แม็กยังดีอยู่เลยรุ่นเก่ามันสวยของพี่เป็นน็อตตัวท็อปแล้วน้องไม่มีตัวท็อป X Series ก็ไม่มีเนาะนะคะอาจจะตัวเลือกน้อยนิดนึงสำหรับช่วงนี้สำหรับล้ออีซูตัวเตี้ยเนาะปกติเนี่ยจะมีทั้งตัวท็อป X Series ให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายเลยนะคะทีนี้มีแต่รุ่นนี้แม็กซี่วันนะลูกค้าอาจจะไม่ได้โดนใจเนาะเอาไว้3 ปีปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ลูกค้าเนาะ ทีนี้มาเปลี่ยนแต่ยางได้เลยลูกค้าขายยางเราก็มียางใหม่นี่มีทั้งซีรีส์65 215 65 16 4เส้น 12,500 บาทเป็นราคาโปรนะคะซีรีส์70ก็มีลูกค้าค่ะอันนี้จะเป็นรถตู้เนาะรถตู้โดยสารกระบะตัวเตี้ยนะคะที่บรรทุกน้ำหนักเยอะๆเขาก็จะนิยมใช้65ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานลูกค้าเนาะน้องก็ ระบุแจ้งไม่ได้บางคนก็ใช้ชอบใช้65บางคนก็บรรทุกหนักเหมือนกัน ชอบใช้70ก็มีลูกค้าก็เลือกเอาตามความเหมาะสมในการใช้งานเราเนาะพี่นะคะตัวนี้จะเป็นซีรีส์70ราคาเท่ากันค่ะ Bridgestone ดูโรวิทยางใหม่ไหมครับน้องแบบนี้ยางใหม่ลูกค้ายางใหม่นะพี่ๆปี2024แล้วล็อตใหม่ด้วยนะคะล็อตใหม่เลยนะรวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยโปรโมชั่นนะคะราคาตอนนี้นะถ้าเป็นยางป้ายแดงก็พอๆกันพี่เอายางใหม่ไปเลยลูกค้าได้ยางใหม่เนาะ Bridgestone เลยนะคะมีรับประกันตามเงื่อนไขบริษัทนะคะมีพร้อมให้บริการเลยถ้าเกิดว่าเป็นยางใหม่นะลูกค้าไม่ต้องจองค่ะ walk in มาหน้าร้านได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นท็อปถ้าเป็นแม็กพร้อมยางป้ายแดงเนาะก็ต้องจองนิดนึงอย่างตัวนี้มีชุดเดียวลูกค้ายางป้ายแดงขอบ18 อีซูเท่าไหร่ครับนะคะ 18,000 ลูกค้า 18,000 นะพี่ๆยางป้ายแดงขอบ18ถ้าติดมากับอีซู4เส้นอยู่ที่ 18,000 บาทนะคะยางใหม่ Bridgestone นะคะ 22,000 ลูกค้าเลือกได้เลยนะถูกกว่านั้นก็มีลูกค้าราคาเบาย่อมเยากว่านั้นก็มีก็จะมี Goodyear นะคะขายดีเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นทางเลือกลูกค้าราคาจับต้องได้4เส้น 14,500 นะ Goodyear ติดมากับฟอร์ดลูกค้าตัวนั้นขายดีเหมือนกันนะลูกค้าเลือกได้เลยมีหลาย choice หลายราคาให้เลือกนะคะ วันนี้ร้านเปิดลูกค้าแวะมาได้เลยเนาะตัวนี้มี1ชุดค่ะจะเป็นล้อ Elite ปาเจโร่ Elite ปาเจโร่สปอร์ต Elite ขอบ18ลูกค้าแม็กจะเป็นสี gloss black นะคะดำเงานะเรียบหรูดูดีค่ะรุ่นนี้เนาะใครชอบมี1ชุดเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าก็น้องอยากจะให้จองนิดนึงเพราะมันมีชุดเดียวถ้ามีหลายชุดลูกค้าไม่ต้องจองเนาะนะคะ 24,000 ลูกค้าจ่ายเพียง 24,000 คือได้แม็กใหม่นะคะสเปคศูนย์เลยเนาะรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะยางคู่ตัว Goodyear G Orenda G โอ้ลูกค้าไปนั่นไป Goodyear นี่โยโกแท้ๆเนาะ ใจเนี่ยมัวแต่ไปใจจดใจจ่อกับพี่ <laughs> ใจมัวแต่ไปใจจดใจจ่อกับยางขอบ18 Goodyear นะคะยางคู่ตัวโยโกฮาม่า G Orenda G94 นะ265 60 R18 นะตัวนี้ลูกค้าจ่ายเพียง 24,000 ใช่ลูกค้าราคานี้เลยพี่ได้แม็กแท้ล้อเดิมสเปคศูนย์รุ่นล่าสุดและยางป้ายแดงนะยางป้ายแดงถอดศูนย์นี่เส้นสีมีให้ครบเลยยางปี 2024 เนาะพี่เนาะใส่มิตซูบิชิไททันนะคะได้ทุกรุ่นเลยไททันพัทใครหาขอบ 18ดิไททันพัทยังไม่มีขอบ 18 เข้ามาน้องยังไม่ได้มานะคะ ยังไม่ได้มาเนาะก็จะใส่ตัวนี้ได้ปาเจโร่ก็คือตรงรุ่นเลยลูกค้าขา อ่ะอันนี้จะเป็นรีโวแล้วนะพี่รีโวนี่มีกี่ชุดตอนนี้มีอยู่4คันลูกค้า ตอนนี้มีอยู่4คันเลยรีโวป้ายแดงจอดอยู่นี่4คันนะคะมีทั้งยางคู่ตัว Bridgestone มิชลินพี่ค่ะราคาชุดละ 28,000 28,000 เป็น ราคารวม turn เนาะยางปี 2024 ลูกค้าชอบมิชลินเอามิชลินลูกค้าชอบ Bridgestone เอา Bridgestone มีอย่างละ2ด้วยลูกค้ามานะพี่ๆสามารถใส่กับกระบะพรีเทนเนอร์ได้ทุกรุ่นแล้วก็จะเป็นฟอร์จูนถ้าเกิดชื่นชอบใส่ได้เลยนะลูกค้าค่ะยางสเปคเดียวติดมากับลีดเดอร์เลยนะคะทั้งมิชลินและ Bridgestone เพราะว่าเป็นขนาดขอบ 18 เนาะ265 60 R18 ค่ะปี 2024 ยางคือสเปคเดียวกันต่างกันที่ ลายลวดลายเนาะอันนี้จะเป็นล้อกระบะถ้าเกิดว่าพี่ใช้ฟอร์จูนไม่ติดว่าเป็นล้อกระบะเนาะลูกค้าก็คือสามารถใส่ได้หากชื่นชอบนะคะลูกค้าอันนี้คือแนะนำแล้วก็จะมีตัวเตี้ยนี่เลยอย่างที่น้องบอกนะคะที่น้องแจ้งเมื่อกี้เพราะว่ามันหมดใช่ไหมลูกค้าเมื่อวันอังคารมันมีเหลืออยู่ชุดเดียวเป็นสินค้าอีกตัวที่ขายดีของทางร้านเนาะลูกค้าอันนี้จองน่าจะมาใส่ ลูกค้าน่าจะมาใส่อะไรนะ Hilux แชมป์พี่หา Hilux แชมป์ เนาะ Hilux Champ นะดีนะลูกค้ามาเอาล้อรุ่นนี้เพิ่มงบไม่เกินหมื่นอะลูกค้าหลักพัน 7,000 8,000 9,000 มีนะคะอยู่ที่ว่าลูกค้าเนี่ยออกรถจากศูนย์แล้ววิ่งระยะทางนะคือมาไกลมากน้อยแค่ไหนเนาะพี่ๆเพิ่มเงินหลักพันก็ได้ล้อชุดนี้เลยนะคะ Hilux Champ ก็คือถือว่าเป็นทางเลือกนะคะอ่ะ มีสินค้าอยู่3ชุดตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่รวมนับสินค้าจองเนาะพี่เนาะมาได้เลยค่ะวันนี้ไม่ต้องจองก็ได้ถ้ามาวันนี้เพราะว่ามีอยู่3ชุดแน่นอนว่าวันนี้หนูคงขายไม่หมดทั้ง3ชุดนะคะลูกค้าถ้าหลังจากนี้ไม่แน่ก็ลูกค้าก็จองเนาะโอเคชุดละนะคะราคาเต็มอยู่ที่ 16,500 บาทนะคะพี่ๆเป็นแม็ก GR Sport บวกกับยาง225 70 R17 ค่ะนิยมใส่มากๆเลยสำหรับวีโก้รีโวตัวเตี้ยพี่ๆเพราะว่ารถของเรามันเป็นตัวเตี้ยเนาะถ้าใส่ล้อรุ่นนี้ไปแล้วรถจะดูสูงขึ้นนะคะประมาณ2นิ้วนะคะประมาณ2นิ้วเลยก็คือสูงขึ้นประมาณ2นิ้วทีนี้เวลาขับนะคะวิสัยทัศน์ในการขับขี่ก็จะดียิ่งขึ้นถ้าชอบนะพี่นะก็คือบรรทุกหนักได้ไหมตัวนี้ ตันกว่าลูกค้าตันกว่ารับได้สบายถ้าพี่ไม่ได้ใช้งานไม่ได้บรรทุกอะไรเนี่ยคือสบายลูกค้าไม่ล้นไม่ติดไม่ยื่นคำถามยอดฮิตว่า A ของพี่นะมันเดิมขอบ15เนาะตัวเตี้ยนะขอบ15นะของพี่เนี่ย ขอบ16ค่ะลูกค้านะคะถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยใส่ไปแล้วนะมันไม่ติดแน่เนาะ ลูกค้าหนูขายไปเยอะมากเลยนะพี่มันไม่มีปัญหาไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอยู่ที่ลูกค้าจะชอบไหมนะคะไม่ติดไม่ล้นไม่ยื่นเลี้ยวได้สุดตัวนี้นะคะรถดูสูงขึ้นทันที2นิ้วอ่ะอีกคำถามหนึ่งคือยอดฮิต นะคะ มันจะอืดไหมนี่ จะกินน้ำมันไหมน่านะคะก็จะมีคำถามแบบนี้นะคะ ส่วนต่างเนาะลูกค้ามันก็จะนิดนิดหน่อยหน่อยพี่ๆขานะนิดนิดหน่อยหน่อยทีนี้เราก็มาดูว่ารถเราเนี่ยมันเก่ามากไหมนะคะเครื่องยนต์มันเป็นยังไงรถปีไหนก็มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะคะแต่ ก็มีนิดๆหน่อยๆลูกค้าถ้างั้นอ่ะหนูยกตัวอย่างว่าถ้างั้นเขาไปแต่งกันไม่ได้ พี่ๆว่าไหมเขาไปแต่งรถแต่งใส่ล้อนู่นลายนี่ไม่ได้นะคะก็คือนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่เลยไม่อยากผิดเพี้ยนนะคะแม้แต่มิลแม้แต่ไมล์เดียวลูกค้าก็ใช้เดิมนะคะใช้ของเดิมเลยยางก็มีลูกค้าขาเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้น้องก็มีหลาย choice หลายราคาให้เลือกลูกค้าจะเอาแม็กพร้อมยางเป็นรุ่น standard หรือจะเป็นตัวนี้อย่างที่แนะนำก็ได้นะคะทีนี้มันอยู่ที่เราความพอใจอยู่ที่เราเนาะพี่เนาะนะคะโอเคตัวนี้มีอยู่3ชุดเลยถ้าเกิดว่ายังไม่รับนับชุดจอง ยางปี 2024 ค่ะนะลูกค้ายางปี 2024 มีเลยนะคะอ่ะแล้วตัวนี้จะเป็นตัวขอบ 17 แล้วนะตอนนี้เรายังอยู่ที่โตโยต้าอยู่ รีโว 2.4 ขอบ 17 ลูกค้าขาอ่ะมีอยู่ 3-4 ชุดอะตอนนี้ 24,000 เป็นราคารวม turn นะคะมีทั้งยางคู่ตัว Dunlop แล้วก็โยโกฮาม่าเนาะพี่เนาะนะคะใหม่นะลูกค้าชุดนี้เนี่ยสัปดาห์ 2924 คือใหม่มากให้พี่ได้ดูหน้ายางนะคะส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันและคุณสมบัติที่ดีของล้อและยางป้ายแดงคือเส้นสีให้มีให้ลูกค้าเห็นแบบนี้นะคะชัดทั้ง4เส้นเลยนะคะอ่ะ นี่นะพี่นะนะคะ สินค้าที่ร้านก็จะคัดมาขายลูกค้าขาขายสเปคเดียวคือล้อและยางถอดก่อนใช้งานจริง เส้นสีมีให้ลูกค้าเห็นแน่นอนเนาะพี่เนาะนะคะราคาก็มีแจ้งชัดเจนนะลูกค้าตัวนี้จะเป็นล้อนะคะ Leader เป็นของ Fortune นะคะ Fortune Leader ขอบ 18 มียางคู่ตัวมิชลินและ Bridgestone เหมือนกันนะคะ ทีนี้เลือกเลยที่จะชอบอันไหนนะคะ ชอบยางมิชลินเอามิชลินเนาะราคาอยู่ที่ 29,000นะคะ29,000รวม turn ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ มีน็อตแท้ศูนย์ให้ด้วยนะลูกค้าค่ะน็อตแท้ศูนย์ก็คือจะเป็น น็อตจากศูนย์เลยลูกค้าถ้าลูกค้าไปเบิกใหม่ก็คือแน่นอน 1,200 1,300นะคะ เช็คได้เลยไม่รวมแบบ 7%แน่นอนอันนี้คือราคาน็อตนะคะ ทางร้านเนี่ยได้มาพร้อมชุดล้อไหม บางทีก็ได้บางชุดก็ได้บางทีก็ซื้อเข้ามานะคะ ลูกค้านี่คือพูดด้วยความสัตย์จริง ส่วนใหญ่จะซื้อเข้าเพราะว่าเขาขายแยกลูกค้าขานะคะเนี่ยมาเป็นชุดล้อ4วงน็อตบางทีก็ซื้อเข้า คนไหนใจดีเขาก็มีน็อตมาให้ด้วยนะคะประมาณนั้นลูกค้านี่คือแจ้งให้พี่ๆได้ทราบเนาะนะคะ เปลี่ยนเฉพาะยางเปลี่ยนน็อตให้ไหมไม่ได้เปลี่ยนลูกค้านะคะไม่ได้เปลี่ยนน็อตนะเปลี่ยนเฉพาะยางก็คือเฉพาะยางในส่วนของยางก็คือจะมีเปลี่ยนชุบลมอะไรให้เสร็จสรรพเลยนะคะตัวนั้นเปลี่ยนอยู่แล้วลูกค้านะคะฝั่งนี้จะเป็น Isuzu แล้วพี่ๆค่ะ Isuzu จะมี ZP ตัวนี้เนาะ 28,500 นะคะเดี๋ยวไปรวดเร็วเลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัว Z นะใครที่ถามหายางขอบ 18 ที่แกะจาก Isuzu ก็จะเป็นแกะจากรุ่นนี้ค่ะ 18,000 เฉพาะยาง4เส้นนะพี่นะคะ 18,000 เฉพาะยาง4เส้นแม็กพร้อมยางที่ 22,000 23,000 เพราะว่ามันมีทั้งยางปลายปี 23 และ 24 ค่ะพี่นะคะใครอยากได้ปี 24 นี่เลยมาใส่ตัวนี้นะพี่เรียบร้อยดูดีนะคะตัวนี้สวยนะลูกค้าเป็นล้อ MU-X นะคะ MU-X Elegant 25,000 ลูกค้าจ่ายเท่านี้เลยนะคะได้ทั้งแม็กและยางรวม turn เก่านะพี่นะคะอุปกรณ์ติดตั้งคือครบชุด ถ้ามันต้อง milling ก็ milling ให้ฟรีลูกค้าค่ะถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็คือติดตั้งได้เลยนะพี่เนาะรุ่นใหม่คืออะไรนะคะรุ่นใหม่ก็คือรุ่นเปลี่ยน gen ใหม่ตั้งแต่น่าจะเป็นรุ่น 2020 เป็นต้นมานะคะที่เขาไม่มีดุมจระบีแล้วเนาะลูกค้าค่ะก็คือล้อพวกนี้เขาก็จะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับให้ใส่กับรถรุ่นเก่าลูกค้าเขานึกออกไหมเนาะถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้อีซูก็อ๋อใช่ใช่ใช่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้แบบไม่ได้ใช้อีซูก็จะงงนิดหน่อยนะคะไม่เป็นไรตรงนั้น ถ้าใช้อีซูก็คืออ๋อพี่เข้าใจพี่เข้าใจนะคะก็จะประมาณนี้ลูกค้าก็หลายคนก็เคยเห็นผ่านตามาบ้างแล้วนะคะอย่างตัวนี้ก็จะเป็น Isuzu Highlander ขอบ 17 ตอนนี้มีทั้งล้อ MU-X แล้วก็ Bridgestone พร้อมให้บริการนะคะถ้าเป็นล้อกระบะ Highlander ยางติดมาจะเป็น Bridgestone ลูกค้าขาอยู่ที่ 17,500 18,500 ประมาณนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีทั้งปลายปี 23 24 อยู่นะยังเป็นรอยต่อ อยู่อีกหรือน้องนี่มันจะปลายปีแล้วใช่ลูกค้ายังเป็นรอยต่อแบบนี้อยู่เลยค่ะล้อ MU-X ยางติดมาจะเป็น Dunlop ลูกค้าขา 14,500 นะชุดนี้ปี 24 เลยมานะพี่มีชุดเดียวด้วยตอนนี้นะคะ 14,500 ลูกค้าได้แม็กและยางเลยนะคะพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งนะคะมิลลิ่งเรียบร้อยลูกค้าพี่ๆนะคะได้ล้อใหม่แม็กใหม่ยางใหม่เนาะนะคะแล้วรุ่นใหม่นี่ไม่มีฝาครอบแล้วลูกค้าไม่ต้องกังวลนะฝาครอบจะหลุดจะหลวมจะหายนะมีของเปล่าครับ ยางเปอร์เซ็นต์2 6 5 10 20ลูกค้าถ้าขอบ20ยางเปอร์เซ็นต์สวยๆนะจะหายากนิดนึงเนาะพี่เนาะนะคะมียางใหม่ยางใหม่ถ้าเกิดว่า มีราคา soft ๆนะคะลูกค้าอึดอีกนิดเดียวนะคะ14,500แนะนำใช้ goodyear นะคะ ได้ใหม่ใหม่คือใหม่ถอดศูนย์เลยนะคะยางป้ายแดงถอดศูนย์นั่นเองสภาพนี่คือไม่ต่างจากยางใหม่ที่ต่างก็คือราคานะพี่ๆขาถ้ายางใหม่มี19,000ถ้ายางเปอร์เซ็นต์สวยๆนะไม่มีเลยถ้าเป็นขอบ20สเปคนี้เนาะพี่เนาะนะคะ ไม่มีนะพี่นะนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อ RS มี2ชุดลูกค้าอ่ะหันมาอีกทีลูกค้าหนูยังไม่ได้รีวิวยาง Rocco เลยนะคะยาง Rocco ราคาโปรโมชั่นเนาะแจ้งหน้าเพจไว้เท่าไหร่พี่19,000มีราคาพิเศษกว่านั้นอีกให้พี่ทักมาบอกว่าพี่ดูมาจากไลฟ์สดนะคะราคาขอราคาพิเศษอย่างที่น้องบอกนะคะพิเศษจริงๆพี่ลองทักมาสิ <laughs> พี่ลองทักมานะคะลูกค้าเอาไปดูซิว่ามีสินค้าตัวไหนเข้าใหม่บ้างเห็นแวบๆละเมื่อกี้มีคนมาส่งของ ชุดแรกนี่น่าจะเป็นฟอร์ดนะคะฟอร์ดตัวสปอร์ตนี่ ฟอร์ดยังรับเข้าทุกวันนะลูกค้าเพราะว่าฟอร์ดสปอร์ตจริงๆด้วย รถนี้น่าจะเป็นฟอร์ดทั้งหมดเลยพี่ๆค่ะ แสดงว่ารถคนใช้รถเยอะเนาะเพราะว่าล้อฟอร์ดเยอะมากตอนนี้แล้วลูกค้าดูนะเดี๋ยวหนูให้ดูเส้น พี่ว่าใหม่ไหมใหม่มากๆนะคะตัวนี้จะเป็นสปอร์ตดูเส้นเขียวปึ๊ด นะคะ อันนี้จะเป็นขอบ17เนี่ยยางที่เราขายกันดีๆนะพี่ๆนะคะดูลูกค้าความใหม่นะคะใหม่เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยฟอร์ดขอบ17ยางที่ขายดีก็คือยางเบอร์255 70 R17 นะคะเพราะว่าเบอร์นี้ใช้กับรถหลายค่ายขอบ17น่ะ แน่นอนทุกรุ่นทุกค่ายเลยค่ะทุกค่ายนี่คือ อีซูโตโยต้ามิตซูบิชินิสสันเนาะลูกค้า255 70 R17 ใส่เทียบเท่ากับอะไรนะคะใส่เทียบเท่ากับ265ลูกค้าใส่เทียบเท่ากับ265 65 17ใส่เทียบเท่า255 65 R17 ได้เลยนะคะ Bridgestone Dueler HG 685ลูกค้าดูดอกยางนะพี่นะ ดอกยางลายแบบนี้ทรงตัวได้ดีมากนะคะน่าใช้เนาะพี่เนาะไหลกว้างร่องลึกค่ะ4ร่อง ดีนะคะลูกค้า Bridgestone ปี 2024 นี้มาใหม่ๆเลยนะคะมานะพี่นะนะคะยาง4เส้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับน้องถ้าเกิดว่าพี่จะเปลี่ยนยาง4เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทสินค้าเป็นราคาโปรโมชั่นค่ะ ราคานี้ยาง4เส้นใช่ไหมครับหนูดีใจมากนะเพราะว่ามันมีลูกค้าถามนะคะว่า ราคาต่อเส้นหรือว่า4เส้นครับ ลูกค้าหนูบอกว่าพี่ ยางคงไม่เส้นละ 14,000หรอกมั้ง บางคนคือมันถูกมากไม่อยากจะเชื่อลูกค้าหนูก็ดีใจเนาะ ว่าแบบว่าโอ้ลูกก็ยังมีลูกค้า แบบนี้จริงๆมันก็ไม่ดีอีกเพราะว่าลูกค้า กลัวเป็นของปลอม เป็นยางปั๊มปีเป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นไปอีกเนาะอยู่ที่แบบจะคิดไปต่างๆนานานะคะลูกค้าไม่เป็นไรไม่ว่ากันลูกค้าค่ะแต่มาซื้อไหมมาลูกค้าก็น่ารักมากๆเลยนะคะคือถามนะเพราะว่าไม่รู้จริงๆว่ามันมีแบบนี้เหรอบางคนคือไม่รู้จริงๆนะพี่นะคะ อ่ะหลายคนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเบอร์ยางอะดูตรงไหนก็มีลูกค้าเนาะเป็นเรื่องธรรมดานะคะคือแบบว่าไม่รู้ไม่ว่ากันเหมือนอย่างหนูเนี่ยก็คือไม่ได้รู้ทุกอย่างลูกค้า บางอย่างก็รู้จากลูกค้านี่แหละนะคะเพราะนั้นก็แบ่งปันกันนะ 14,500 บาทยางสีเส้นเลยใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะที่บอกว่าสภาพไม่ต่างจากยางใหม่ที่ต่างก็คือราคาเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ลูกค้ายางปีไหนครับน้องชุดนี้ปี 2024 เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่ามันเดี๋ยวมันจะเห็นไหมเพราะว่ามันวางทับกันอยู่นะคะเดี๋ยวดูให้ดูว่ายางเนี่ยมันเป็นปี 2024 ชุดนี้สัปดาห์ที่ไหน สัปดาห์ที่ 24 24 เนี่ยพี่มันใหม่มากนะ มันใหม่มากเลยนะคะทักแชทไปครับได้เลยค่ะพี่ๆทักมานะลูกค้าค่ะคุณพี่ ใหม่นะ2424เนี่ยคือใหม่มากลูกค้านะถ้าเกิดว่าเป็นมันติดมากับฟอร์ดทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้ฟอร์ดอยู่แล้วเอาล้อเก่ามาแลกซื้อเนาะลูกค้าได้แม็กใหม่ไปเลยนะคะ 16,000 ลูกค้าได้ล้อใหม่เลยใหม่เอี่ยมเลยนะคะได้ล้อใหม่ไปใช้เพราะว่า ถ้าเราแกะยางขายไปแม็กไปไหนคะพี่แม็กไปชั่งกิโลเสียดายเนาะลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าถ้าเกิดว่าใช้ฟอร์ดใช้อะไรถึงรอบเปลี่ยนยางเนี่ยเอายกชุดค่ะจะได้คุ้มเพิ่มส่วนต่างอีกนิดเดียวนะเพิ่มส่วนต่างอีกนิดเดียวลูกค้าก็ได้ของใหม่ไปใช้นะคะบางทีเนี่ยไปเบียดมาไปนู่นไปนี่เป็นขอบเป็นอะไรเป็นรอยมานะคะอันนี้คือแนะนำเพราะว่าเสียดายที่เอาล้อใหม่ๆเนี่ยไปชั่งกิโลจะได้สลับให้ลูกค้าเนี่ยไปใช้แทนนะคะ ไปเบิกศูนย์ก็ไม่ได้หรอกลูกค้าราคานี้เนาะพี่เนาะ โอเคแนะนำสินค้ากันพอคร่าวๆเนาะลูกค้าทีนี้มาแนะนำร้านบ้างว่าให้ดูบริเวณร้านแอเรียโดยรอบนะคะจะเป็นประมาณนี้ลูกค้านะคะขับขายขับคาไหมเส้นนี้นะคะไม่คุ้นเลยครับน้องพี่มาก็ไม่ใช่เส้นนี้พี่ก็เลยกลับบ้าน ใช่แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มาแบบ เห็นแบบ คล้ายๆแบบนี้ก็แสดงว่าลูกค้ามาไม่ถูกทางนะคะพี่เลยกลับบ้านไม่เป็นไรลูกค้าวันหลังมาใหม่เนาะมาใหม่อย่าเพิ่งท้อนะคะคนรอไม่ท้อคนมาก็อย่าทิ้งกันนะพี่นะมาใหม่มาใหม่ลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะอยู่เส้นเรียบคลองเปรมประชากรอย่างที่บอกเลยนะคะมาไม่ถูกหาร้านไม่เจอง่ายๆเลยลูกค้าเปิด GPS เลยยางป้ายแดงต.เจริญการยางตอนนี้ในGoogle Map นะคะก็จะมีภาพ 3D ให้ดูเลยนะคะลูกค้าก็ดูซิว่าหน้าตาร้านเนี่ยมันเป็นแบบที่เคยเห็นหรือเปล่านะคะเคยเห็นหรือเปล่าอยู่ในที่แบบดูไลฟ์สดนะมันหน้าตาประมาณนี้ไหมนะคะถ้าใช่เขาก็จะมีภาพ 4D ให้ดูอยู่แล้วลูกค้าค่ะกดมาเลยพี่ๆค่ะกดมาเลยนะคะ มาถูกแน่นอนเนาะสัญญาณเน็ตดีมาได้แน่นอนอาจจะหลงๆเลยๆนิดหน่อยไม่เป็นไรลูกค้าขาเป็นเรื่องปกติไปที่ไหนมันหลงมันเลยเป็นของคู่กันเนาะพี่ๆ มานะลูกค้าหนูรออยู่ที่ร้านค่ะ เปิดตั้งแต่8โมงถึง5โมงใครมาล่วงเวลาหลังเวลาแจ้งน้องล่วงหน้าได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอคิวไม่ต้องนานลูกค้าว่างมากนะคะ ว่างจริง ๆ อันนี้จริง ๆ นะลูกค้ามาได้เลยค่ะ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานแล้วที่ร้านไม่ได้ติดเที่ยงติดอะไรนะพี่นะ ติดอย่างเดียว ติดอยู่ที่ลูกค้าเมื่อไหร่จะมา <laughs> เอาล่ะลูกค้าค่ะนะคะเดี๋ยวน้องจะไปอัปเดตเป็นสินค้าภาพนิ่งให้ลูกค้าได้ชมอีกทีนึง ใครที่แบบว่าสนใจเป็นตัวไหนพิเศษส่งรูปมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแจ้งราคาเนาะโอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ